สวัสดีครับตอนนี้นะครับ
30 บาทถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับทำบุญทาสีองค์พระใหญ่
ผมกำลังจะเดินเข้าไปชมที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับ เป็นสกายวอล์คที่
ต้นตำเดินตรงไปแล้วครับทางซ้ายมือนะครับ
เสร็จเรียบร้อยใหม่ๆแล้วก็สูงใหญ่ที่สุดนะครับ
เข้าไปก็จะไปมองเห็นฝั่งลาวนะครับฝั่งโน้นทางซ้ายมือ
สกายวอล์คเชียงคานครับ
ของท่านที่เข้าสกายวอล์คครั้งแรกนะครับ
โอ้สูงใหญ่จริงๆครับ
เราจะเดินหน้าอย่างเดียวครับบนออกขวามือของท่านนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับนุ่น
ปกติแล้วประมาณ 5 คนเราจะปล่อยครั้งละ50ท่าน แล้วก็ไม่เกิน15 นาทีต่อหนึ่งรอบนะครับ
สวยมากครับ สวยมากสูงใหญ่ครับ
มาแล้วก็ต้อง
มาพบของจริงแล้วใหญ่กว่าที่คิด นะครับ
จะได้ไปคุยให้เพื่อน
ไม่
อยู่ที่บ้านฟัง
ได้เล็กๆเหมือนกับรูปที่เขาถ่ายไปนะครับ นู่นข้างล่าง
ก็จะให้เดินกับป้ายรถไฟ
ข้างล่าง
ก็เดินเข้ากลับหลัง
แม่น้ำ โอ้โห กระจกครับอย่ามองดูนะครับกระจกเนี่ย โอ้น่ากลัวครับใครมองดูกระจกอาจจะเวียนหัว ครับ โอ้เสียวครับเสียว เสียวรองเท้าครับ
เข้าเดินสกายวอล์คจะได้สะดวกสบาย
<laughs> โอ้โห พยายามอย่ามองข้างล่างครับ
เดินเข้ามามีม้านั่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าสกายวอล์คนะครับ
ถ้ามองข้างล่างอาจจะเวียนหัว อาจจะได้คานไปครับ
ตาหันหน้ามา
โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากใหญ่มากสวยด้วย นะครับโอ้โหเงาข้างล่าง มองไปเวียนหัวหลายครั้งแล้ว
มาแม่ มาหากายยางแห้ง
โอ้โหใหญ่เท่า
เอาคิตตี้
เดินเข้ามาครับ สวยครับสวยสวยใหญ่ ใหญ่มากเลย สวยใหญ่มาก
นี่ แม่น้ำโขง
อันนี้แม่น้ำโขงครับ
นี่วิ แม่น้ำเหือง
นะครับมองจากสกายวอล์คเชียงคานครับ แม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำเหืองไหลออกมาครับ
มันดูดตัวนี้ไฟดูดไฟดูด
โอ้โห ใครยังไม่มาก็มานะครับ เสียวครับเดี๋ยวเดินออกไปก่อนครับเวียนหัวฮะ ไม่ไหวละ สูงครับสูง ทั้งสูงทั้งเสียว แต่ก็ ยังอยากจะออกไปอยู่ <laughs> สวยมากสกายวอล์คเชียงคาน ใครที่ยังไม่มานะครับมาได้ สวยจริงๆใหญ่ นะครับ สวยใหญ่เสียว